ยุคปัจจุบันเราอาจจะต้องแยกแยะระหว่างความตั้งใจดี กับความตั้งใจในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง นะคะนิสัยดีไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายแต่ถ้าไม่ตั้งใจพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองสามารถยืนอยู่บนงานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอ่ะเออเขาจ้างคุณมาทำอ่ะถูกไหมทุกเดือนเขาก็จ้างคุณมาทำแล้วคุณยังไม่ตั้งใจอ่ะอันนี้พี่ว่าเผลอๆไม่เรียกว่าตั้งใจดีแล้วนะ
อืม
เอออันนี้ประสงค์ร้ายนะ
อืม
เออทำดีหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมองดูเหมือนกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขามีข้อจำกัดอะไรมากมายขนาดนั้นจนเขาทำไม่ได้หรือเปล่าทางเลือกทางเลือกเนี่ยพี่โยคิดว่าอาจจะต้องคุยกับเขาจริงจังเนาะเพราะว่ามันมีผลกระทบลองให้เขาเห็นเลยค่ะว่าผลกระทบเชิงลบที่มันเกิดขึ้นจากการที่เขาไม่ปรับตัวเขาไม่พยายามที่จะวิ่งตามไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีหรือระบบใหม่ๆที่เราเข้ามามีผลกับอะไร นะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานของทีมงานการ complain ของลูกค้าเพื่อนต้องมารับผิดชอบแถมตัวเขาเองก็ไม่ดีเองเพราะผลประกอบผลปฏิบัติงานของเขาในสิ้นปีก็จะไม่ดีถ้าเขายังอยากจะไป อาจจะต้องกำหนดระยะเวลาให้เขาเริ่มพิสูจน์ให้เห็นนะคะว่าเขาจะไปหรือไม่ไปพี่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการ manage performance อย่างชัดเจน